กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟฝีทุกที่ยืน เทศบาลตำบลป่าติ้ว อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร บ้านลุงหลอดเองนะครับผมมา บั้งที่หนึ่งน้องลีโอนะครับบั้งไฟเจ้าบ้านนะครับ บั้งที่สองสิงห์เมืองอาจครับ บั้งที่สามสมจิตมอเตอร์หนึ่งนะครับผมบั้งไฟเจ้าบ้านนี่กันนะครับ บั้งที่สี่น้องออโต้อะไรยนต์ครับ บั้งที่ห้าสออ่าสุวรรณหงษ์นะครับโอ้ยบั้งที่ห้าสุวรรณหงษ์ของดรสายชนนะมาบั้งแรกแหกมานของค่ายเพิ่นนะสิเป็นอย่างไรโปรดติดตามครับ บั้งที่หกสืบเอาเองครับเจ็ดนครเสาสูงครับแปดต่อบัณฑิตครับเก้าเสือเฒ่าครับสิบน้องบีมนะครับผมสิบเอ็ดนครลมโพนะครับสิบสองสอพรพิมลครับนครลมโพนี่กะบ้านปะติ้วบ้านลมโพบ้านโพธานะครับลุงหลอดอยู่บ้านโพธาสามหมู่บ้านอยู่น้ำกันนะครับแล้วก็นครลมโพนี่เพิ่นเอาน้ำเข้านะครับบั้งที่สิบสองสอพรพิมลนะครับ ปีที่แล้วก็หวานเจี๊ยบนะครับ ปีนี้ก็น่าสิหวานนะครับ บั้งที่สิบสามสืบเอาเองครับสิบสี่เทพศิริสิบห้าช่อมะขามหวานสิบหกสมจิตมอเตอร์สองนะครับสมจิตมอเตอร์เจ้าบ้านมีสองบั้งนะครับสิบแปดสอแท็กเตอร์ครับสิบเก้าสืบเอาเองสิบสี่ทองพักดีครับสิบเฮ้ยสิบเก้าสืบเอาเองยี่สิบทองพักดียี่สิบเอ็ดเด่นนภายี่สิบสองเพชรสีทองยี่สิบสามแสนสิริยี่สิบสี่น้องอัยดาเบิกฟ้ายี่สิบห้าสืบเอาเองยี่สิบหกสืบเอาเองยี่สิบเจ็ดก็ยังสืบเอาเองครับ ตุลาการโดยไอ้กะทิลอยฟ้าบวกไอ้ไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์บวกไอ้ขี้เหลือหน่อยสิทธิ์ไพ่ดำนะครับผมอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมส่วนมัดเดาลุงหลอดติ๊กสีแดงจึงคืงนะครับผมเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมมีสอพรพิมลครับแล้วก็สามเทพนะครับสอแท็กเตอร์แล้วก็ท่องพักดีเชียร์ของใหญ่เลยนะครับ แก้วนะครับ ส่วนลุงหลอด FC นะครับมีภารกิจช่วงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่นะครับผมก็อาจจะอยู่ช่วงแรกๆครับช่วงท้ายๆสิบ่ได้อยู่นะครับเพราะว่ามีแข่งฟุตบอลอบจในเมืองนะในเมืองยโสนะครับก็สิเชียร์ตั้งแต่ต้นๆนี่แหละครับท้ายๆสิบ่ได้เชียร์นะครับผมอ่ะผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้มานะครับปีที่แล้วบ่ผ่านแต่บั้งข้าวหลามนะครับปีนี้สิเป็นจังไดโปรดติดตามนะครับเพราะว่าบั้งไฟสืบเอาเองกันหลายเหลือเกินครับให้ไปสืบเอาครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ